ก็กัดคอมาเลยสิคะ กัดมาเลยค่ะ นกแก้วแดร็กคูล่ากระหายเลือด เปิดคลังสารดีวันนี้คุณผู้ชมจะพาไปรู้จักกับนกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ ที่แบบชื่อเขานี่คือหลุดมาจากหนัง horror หรือว่าหนังสยองขวัญเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือนกแก้วแดร็กคูล่าค่ะ แต่จะบอกว่าที่เขาชื่อนกแก้วแดร็กคูล่าเนี่ยเขาไม่ได้กินเลือดนะคุณผู้ชม แต่ต้องบอกว่าเขามีลักษณะที่เหมือนแดร็กคูล่าเพราะอะไรไปดูกันค่ะ นกแก้วแดร็กคูล่าค่ะเป็นนกสุดหายากมากๆเลยค่ะ พบได้ที่ป่าฝนนะคะบนเกาะนิวกินีที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของทวีปออสเตรเลียเท่านั้นค่ะ เป็นนกขนาดใหญ่ค่ะลำตัวยาวประมาณ 45 เซนติเมตรหนัก 800 กรัม มักอาศัยอยู่เป็นคู่ค่ะ หรือบ้างอยู่รวมกันเป็นฝูงไม่เกิน 20 ตัว โดยความน่าสนใจของนกชนิดนี้ก็คือสีขนและก็หน้าตาที่น่าเกรงขามนั่นเอง ซึ่งที่มาของชื่อแดร็กคูล่านะคะคุณผู้ชมมาจากขนสีดำสลับแดงค่ะ ที่ดูราวกับว่ามันกำลังสวมผ้าคลุมของแดร็กคูล่าอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นชื่อของผีดูดเลือดแต่ความจริงแล้วนะ นกสายพันธุ์นี้ไม่ได้กระหายเลือดอย่างที่คิดค่ะ เป็นเพียงแค่หนึ่งในสายพันธุ์นกแก้วทั่วไปเท่านั้นเอง ซึ่งนอกจากสีขนที่โดดเด่นแล้วนะคะยังเป็นนกแก้วสายพันธุ์เดียวในโลกที่ไม่มีขนบนใบหน้า ลองคิดดูว่าสยองขนาดไหนแต่นี่เอ็นดูนะ โดยสาเหตุที่หน้าของเจ้านกแดร็กคูล่าไม่มีขนนะเขาบอกว่าธรรมชาติเนี่ยออกแบบให้นะคะเพื่อที่จะไม่ให้ขนเขาเนี่ยไปเปลอะน้ำหวานนะฮะซึ่งอาหารของเขาก็คือผลมะเดื่อนั่นเอง เขาบอกว่าผลมะเดื่อเนี่ยเป็นแหล่งอาหารเดียวของนกแก้วชนิดนี้ เลยทำให้นักวิจัยเนี่ยหวั่นว่าในอนาคตนะคะจะทำให้นกแก้วชนิดนี้สูญพันธุ์เพราะว่าเขาไม่ไปหาแหล่งอาหารอื่นนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมแต่เรื่องที่น่าเศร้าของนกแก้วแดร็กคูล่านะถึงแม้ว่าเขาจะมีลักษณะตัวที่น่ากลัวหรือน่าเกรงขามขนาดไหนก็ยังแพ้ภัยมนุษย์อยู่ดี เพราะเขาบอกว่านะคะเนื่องจากว่านกแก้วสายพันธุ์นี้เนี่ยทั้งหายากแล้วก็มีสีสันที่สวยงามมากๆนะคะจึงเป็นที่หมายปองของเหล่าผู้คนที่สะสมสัตว์แปลกนะคะทำให้เขาเนี่ยออกมาล่าหรือว่ายินดีที่จะจ่ายเงินเป็นจำนวนมาก เพื่อที่จะให้ได้มีนกแก้วสายพันธุ์แดร็กคูล่าอันนี้เนี่ยมาไว้ในครอบครองนั่นเอง และนี่นะคะเป็นสาเหตุนะคะทำให้เกิดการลักลอบไปขายอย่างผิดกฎหมายค่ะ จนปัจจุบันนะคะองค์กร IUCN ค่ะจัดให้นกชนิดนี้อยู่ในหมวดรายชื่อสัตว์สายพันธุ์สัตว์ที่กำลังถูกคุกคามอย่างหนัก เอาเป็นว่าถ้าใครนะคะอยากจะแบบเห็นสัตว์สวยๆงามๆอย่างเงี้ยอยู่คู่โลกของเราต่อไป อย่าไปล่าเขาเลย อย่าไปมีเขาเลย ดูจากภาพถ่าย หรือว่าดูจากเปิดคลังสารดีนี้ก็ได้ เห็นแค่นี้ก็สบายใจแล้วแหละ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากช่องสารคดีมีชีวิต